สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ จะทราบเพื่อนๆชาว FC กันทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ อยู่ต่างประเทศอยู่นอกประเทศนะคะหรือว่าทั่วโลกเลยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ตีก็จะพาทุกคนมากิน นึ่งปูทะเลนะคะนึ่งปูทะเลค่ะน่ากินน่ากินเลยนะคะ ผักพริกอะไรก็อย่างที่เห็นนะคะก็วันนี้ก็อยากกินนึ่งปูทะเลราดพริกนะคะราดน้ำจิ้มนะคะ ก็เลยนึ่งเป็นตัวตัวก็เลยราดน้ำจิ้มลงไปเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะก็นึ่งมาเป็นซื้อมาประมาณ10ตัวนะคะ ซื้อมาประมาณ10ตัวตัวละ5บาทนะคะ ตัวละ5บาทก็กินไม่หมดหรอกค่ะ10ตัวนะคะ ตั้ง10ตัวนะคะ กินไม่หมดหรอกนะคะ ก็กินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะนี่ค่ะผักก็มีผักกาดขาวกรอบๆนะคะ ผักสลัดนะคะ สลัดหรือผักกาดย่อนะคะ นี่ก็จะเป็นหอมนะคะ นี่ก็จะเป็นหอม ตั้งฉายนะคะ แล้วก็ผักหอม อะไรนะหอมบัวนะคะ แล้วก็ผักแคลเลื่อยนะคะ แล้วก็ผักชีลาวผักชีป้อมนะคะ ก็มากินด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะ มาเลยนะคะน่ากินน่าจวดมากเลยนะคะ กินแล้วจะจวดจวดไหมนี่คะ <laughs> กินแล้วก็น่าจวดจวดอยู่นะคะนี่ค่ะน่ากินน่าแซ่บนะพอดีบักพริกสดหมดนะคะ ก็เลยต้องใช้บักพริกแห้งนะคะทุกคนนะคะช่วงนี้ก็บักพริกก็ ราคาพุ่งนะคะ ราคาพุ่งนะคะ ก็เลยใช้บักพริกแห้งไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ก็กินบักพริกแห้งกันก่อนนะคะนะคะ ทุกคนไม่พูดเยอะนะคะ น้ำลายแตกนะคะ จวดจวดนะคะ มาเลยนะคะ กินด้วยกันเลยค่ะ กินข้าวเย็นนะคะ วันนี้ก็เป็นข้าวเย็นเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะ ก่อนจะกินก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะคะ กด Subscribe อย่าลืมคำว่ากดนะคะขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณ